เรียนสอบถามกรณีฆ่ากันที่แม่ทะนะครับ ประเด็นเกิดจากเรื่องอะไรครับท่าน
ก็ ทราบข่าวจากท่านผู้กำกับนะในการสอบสวนนะครับก็ประเด็นตั้งแต่การเมืองท้องถิ่นคุยกันเรื่องการเมืองท้องถิ่นจนถึงการเมืองระดับชาตินะครับระดับชาติก็ตอนแรกก็ชกต่อยกันก่อน คนคนที่ฟันนี่สู้ไม่ได้ก็เลยเข้าไป ในห้องครัวไปเอาฟ้ามีดมามาฟันคนตะ มาฟันคนหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งถึงแก่ความตายครับนะครับ ประเด็นครับสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการเมืองท้องถิ่นก่อนนะครับคุยกันเรื่องการเมืองท้องถิ่นก่อนแล้วก็พอถึงการเมืองระดับชาติก็ เถียงกันแล้วชกต่อยกันเกิดการชกต่อยทะเลาะวิวาทกันครับ
คือทางตำรวจ ที่แม่ทะได้สอบพยานทั้งหมดแล้วนะครับ
ได้สอบพยานได้สอบพยานแล้ว นะครับพยานตอนแรกพยานอีกคนหนึ่งเขาอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็วิ่งวิ่งหนีเข้าไปในวัดนะครับก็สอบถามจากพยานแล้วครับ ก็เกิดเหตุเหตุเกิดก็เนื่องจากเมาสุราทั้งคู่อะเมาสุราด้วยกัน นะครับก็เป็น เป็นเพื่อนกันเป็นญาติญาติกันเนี้ยเป็นเมาสุราแล้วก็เลย ก็เลยชกต่อยกัน
รู้สึกมีคราบเลือดที่นั่นเลยฮะที่ที่ที่มือที่
ครับมีครับเลือดที่มือที่เท้าที่เสื้อผ้าของคน คนฟันนะครับนะฮะ